จบอันแรกไปเออเสียง
มันมีบันไดไหมคะไม่น่าจะมี
อันนี้ ไม้ความ เดี๋ยวค่อยไป fix ตอนนั้นหัดฝึกเดินไปก่อนเพราะว่าเหมือนเหมือนเวทีอาจจะมีหลาย step เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตรงนั้นเออเดี๋ยวครูดูให้เพราะว่าเราซ้อมอีกหลายวันเดี๋ยวครูแอบสืบมาให้
ใช่หนูกลัวตรงนั้นแหละ
<laughs> เออเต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 อรู้ใจเธอดีนะไหมคะ
ความรักไม่ใช่เคยให้ฉันเดา
อ่ะฮะเริ่ม
จุด
เริ่มมาอ๋อหนูถนัดขาซ้ายเหรอ
เริ่มมาตั้ง คือหนูวางน้ำหนักตรงนี้หนูจะ
อ๋อก็ก็ในระหว่างนั้นน้องเวอาจจะเปลี่ยนแค่อย่างนี้ก็ได้นะลูกเออใช่ แต่ถ้าจะก้าวขาซ้ายใช่ไหมคะก็ อืมใส่น้ำหนักดีๆเวเวไม่ต้องบิดตัวอย่างนี้ลูกเดินเดินปกติอะจ่ายตลาดอะเดินห้างสรรพสินค้าค่ะอืม
เริ่ม
น้องเวอย่านึกถึงอย่านึกถึงช่วงตรงนี้พี่เตยรู้สึกว่าเวเวเก่งเก่งเพื่อให้มันภาพมันสวยให้เวคิดถึงว่าโดยธรรมชาติแล้วอะหนูร้องเพลงแล้วหนูเดินไปอะ ไม่ได้อยู่บนเวทีเวเดินยังไง ครูว่าน้องเวต้องไม่เดินเก่งขนาดนี้ถูกปะ
ไม่เก่ง
เออลองดูท่อนเมื่อกี้นะลูกลองแล้วลองเดินนะคะ ตอนอะไรนะ
ความรักไม่ใช่เคยเริ่มตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่เธอ
เริ่มตั้งแต่เธออะไรนะเริ่มมาตั้งแต่เธอเออใช่งั้นงั้นเรา
เริ่มมาตั้งแต่เธอ
fix เลยนะว่าตอนเริ่มมาตั้งแต่เธอคือเดินหนึ่งสอง
เดินเดินเป็นก้าวแบบก้าว
เป็นก้าวช้าไม่ต้องลงจังหวะ
โอเค
ดูนะสมมติปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกัน
เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกัน ถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้นะแบบไม่ต้อง fix เอาแค่ว่า จะเล่าเรื่องอ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าฉันต้องเดินเป็นจังหวะ อืมคือคือเล่าเรื่องไปนึกถึงความเป็นธรรมชาติของคนที่ที่จะเล่าเรื่องเรื่องที่ทุกข์ใจให้คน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 หนึ่งฟังแล้วก็เดิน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  ค่อยๆเล่าหนึ่งสองสามไป
เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้
โอเคดีขึ้นแต่ก็ เก่งไปนิดนึงแขนเออน้องเวฟปล่อยแกว่งได้ลูกธรรมชาติอ่ะอีกทีนึงนะคะห้าหกเจ็ดไป
ใช่ เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้น
ดีขึ้น จังหวะเสียป่ะ ฮะไม่ลงจังหวะป่ะเนอะ เหมือนร้องร้องร้องแบบกระโดดกระโดดอ่ะหนึ่งสองสามไป
เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้
ฉันยังไม่สมมติถึงที่แล้วต่อแต่ใช้เวลาไม่นานอาจจะแค่หน้าก็ได้ไม่นานไม่ต้องใช้มือไม่นานไม่นานก็เข้าใจ มองภาพชัดเจนเนี่ยเข้าใจแล้วมองภาพชัดเจนทีนี้ค่อยเริ่มพอจังจังหวะมันเริ่มเริ่มมี beat ที่หนักขึ้นทีนี้เวอาจจะมี movement น้อยๆได้ที่เท่ๆของหนูอาจจะแค่อย่างนี้แต่มือเมื่อกี้น้องเวใช้เยอะไปอาจจะไปใช้แค่ตอนท้าย
ใช่ใช่ค่ะ หนูหนูแบบเอามือไปไว้ไหนดี
ใช่เวอาจจะใช้แค่ตอนท้ายตอนที่ ad-lib เสียงแล้วเป็นแบบอ๋อเนี่ยใช้ได้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันต้องใช้ใช่ไหมแต่ว่าตอนแรกอาจจะยังอาจจะแค่ใช้แค่ตัวตัวเงี้ยโยกให้จังหวะตัวเองนิดหน่อยพอรู้สึกกับทำนองไปด้วยปึ๊บปึ๊บให้มันหนักแน่นขึ้นใช่ไหมเสร็จแล้วอาจจะอาจจะจับเป็นสองมือบ้างหรือเปลี่ยนเปลี่ยนมาอีกข้างหนึ่งบ้างลดความเขินอายเพราะว่าแขนข้างนี้จะเกร็งตลอดเวลาใช่ไหมหนูอาจจะจับสองข้างหรืออาจจะเปลี่ยนไม้ได้บางครั้งอย่างนี้
หนูไม่ถนัดข้างซ้าย
อือฮึ ไม่ถนัดข้างซ้ายอาจจะแค่
แต่ว่าถ้าสองมือน่าจะได้
อาจจะแค่อย่างนี้สองมือบ้างดีกว่าทำอย่างนี้หลายครั้ง
ใช
นะ
่
เอออ่ะทีนี้น้องเวลองลองฮุกขยับลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่อนเมื่อกี้เสร็จแล้วสมมติเราเดินถึงที่แล้วใช่ไหมคะ pre-hook เอาเวลาไหนอ่ะต่อว่าและตัดพ้อหนักแน่นขึ้นแล้ว
ก็คือเออคอย
เจอกันตอนนั้นฉันยังไม่รู้ใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจมองภาพชัดเจนนี่หนักแน่นแล้วเอาเวลาไหน
แต่ใจ มองภาพชัดเจ น ตอนนี้ขยับได้แล้ว
ได้ใช่งั้นพี่เตยเป็นเป็น pre-hook pre-hook อันนี้ใช่เอาเวลาไหน
เอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเพลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำงานอย่าไปกับเขาแต่ดันมีฉันใช่ไหมที่เธอเกรงใจ
อยากไปกับ อ่ะอันนี้ฮุกเริ่มใหญ่ขึ้นได้แล้วใช้ใช้มือใช้
ไม่ต้อง
ตัวได้
เออมันก็จะไปตามจังหวะมัน
อืมอืมแต่ไม่ต้องย้วยมากเอาแบบเอาตามหนูรู้สึกอะแบบเป็นธรรมชาติไม่อยาก fix ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แต่ว่า guideline ให้อืมให้เป็นธรรมชาติของเวแหละแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เวก็ทำ
หนูหนูเป็นคนทำแข็งแข็งมาก
เอ้ยไม่ไม่ไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็งเลยค่ะ
โอเคโอเคจะแข็งแค่ตอนที่ไม่ได้ทำแปลกไหมเวตอนยืนเฉยๆจะแข็งกว่าตอนทำตอนให้ move เออผิวแต่พอพอให้อยู่เฉยๆจะจะดูแข็งๆหน่อยอือฮึทีนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ hook ใช่ไหมคะจบเก็บคำว่าท่อนท่อนแรกก็จะมีก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไปใช่ไหมอยากให้เก็บ
ไม่ต้องท้องก็ไปตาม
อืมใช่ไม่ต้องเคาะแต่ขอเก็บก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไปเปลี่ยนเปลี่ยน position อาจจะเปลี่ยนน้ำหนักถ่ายน้ำหนักก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวอาจจะหน้า
หัวใจหัวใจ
สะโพกขวาซ้ายหน้าพร้อมขวาอือฮึได้ไหมหนึ่งสองสาม
ก็แค่หัวใจหัวใจ
ก็แค่หัวใจ หัวใจ หัวใจดวงเดียว
หัวใจดวงเดียวย่อยยับไป
โอเคทีนี้เล่าเรื่องต่อโอเคหรือจะมองข้างหน้าก็ได้อยากให้เป็นตัวเองมากที่สุด โอเคกับเพลงนะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้อ่ะ อืม ลองคิดว่า ไม่ไม่ต้องเป็นหน้าหลังหน้าให้เป็นแบบ เล่นไหลเฉยๆอ่ะซึ่งโอเคตอนนี้หนูจะเป็น isolation อยู่งี้ลองคิด แอมเบลปึ๊บตึงปึ๊บตึงมีสะโพกด้วยนิดนึง หนึ่ง ใช่แล้วยิ้มยิ้มแม่ ยิ้มจริงเชียวโอเคเอาใหม่มา กับเพลงนะ
ค่ะ
ถ้าถามงงตรงไหนถามครูได้นะคะ
ได้ค่ะ
เตอเดินเตอเดิน ตะตะตะ
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คลอยไป
แอน
ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา
รีแลกซ์
ก็เหงาตา กลิ่นไอสายฝนละอองพลาลง ชุ่มช่ำ
อ่ะฮะ
เธออยู่ที่ไหนใจเธอคิดตามคิดถึงเธอ
โอเคเธออยู่ที่ไหนหัวใจคิดถึงตามเดินกลับมา center เป็นตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ห้ามเป็นอย่างนี้นะ
ตึงตึง เออ
ไม่เหมือนแบบ ใช่นิดนึง ไปอันหนึ่งสองสามแอนตึงตึงตึงโอเคได้แล้วก็นี่ถือไมค์อย่างนี้ใช่ไหมออกได้นิดนึง เหมือนเล่นแกล้งเพื่อนอืม
อืม
โอเคเสร็จแล้ว
เธออยู่ที่ไหน
เธอเอ่อ เดินกลับมา center ท่าอะไรก็ได้
เธออยู่ที่ไหนก็ใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ
โอเคต่อนะฝนก็เท มือนี้ ฝน
ฝน
อ่า ฝน ฝนก็เทหัวใจก็เซ หนึ่งสองสาม
ฝน
ฝน
ก็เท
อันนี้ ขายังไงก็ได้
อ๋อ
อืมใช่หนึ่งสาม
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ
เอาลงทางนี้
เซวานะเออ
ใช่ อ่าไม่ต้องกระโดดนะเพราะมันจะร้องไม่ได้ให้เหมือน
เซเววานะเออ
อืมเอาขานี่ออกไป
ฝนก็เทหัวใจ
ก็
ก็เซเววานะเออ
ฟ้าฝน
แกล้ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอใช่เหมือนพอลงไปปุ๊บ อาโนเนะขึ้นมาปุ๊บสะโพกไปขวา สะโพกตอนแรกสะโพกอยู่นี่ใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ต่ำก่อนต่ำปุ๊บแล้วสะโพกไปขวา
ป๋า
ขึ้นมาเหมือนตุ๊กตาฮึบใช่ โอเคหนึ่งสองสาม
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ
รังแกหันไปทางนู้น
รังแก
รังแกคนเหงา
คนเหงา
ทำไมเป็น feel หนู
ทำไม
ใช่ ทำไมต้องฟันล่าง
ทำไม
โอเคอ่านได้ไหม
ถ้ามีถ้ามีปัญหาการร้องอ่ะบอกได้นะ สมมติถ้าเด้งไปหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอเคมา
ฝน
ตั้งแต่ฝนนะ ถ้าเป็นครูทำครูจะทำงี้ ฝนก็เท หัวใจก็เซเววานะเอออย่างเงี้ยเหมือนแบบได้คือถ้ายืนอย่างนี้มันจะเชียร์ลีดเดอร์ไปนิดนึงนะ
ใช่หนูก็ว่ามัน
เออ ให้มันแบบฝน
ถอยหลังได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้หมดเลยหนึ่งสองสาม
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออฟ้าฝนแกล้งกัน